ผมรู้จักหนังโป๊ครั้งแรกเมื่อตอน โอเคหล่อแล้วหล่อแล้วหล่อแล้วสวัสดีครับผมภูโลกิ คลิปนี้พิเศษสุดๆเลยนะครับผมนะซึ่งผมก็อยู่บ้านนะครับช่วงนี้นะครับผมนะคอนเทนต์ตันครับผม คือคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีครับผมนะผมก็เลยไป search ใน YouTube อีกแล้วครับท่าน <laughs> นะผมก็เลยเห็นว่าเฮ้ยที่คอนเทนต์นี้เรายังไม่เคยทำเลยนี่หว่านะตั้งแต่เราเปิดช่องมานะเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับเรายังไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะครับวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผมนะที่ผมจะมาทำ twenty Facts About Me อย่างที่ทุกๆคนรู้กันนะครับว่าช่วงนี้นะครับไวรัสโคโรนานี่แพร่ระบาดเกือบทั่วโลกเลยนะครับผมนะผมก็เป็นห่วงทุกๆคนนะครับผมนะถ้าใครมีเหตุจำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอกจริงๆนะครับก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับผมนะแต่ว่าถ้าใครไม่มีเหตุจำเป็นนะครับก็อยู่บ้านดีกว่านะครับผมนะดูช่องภูโลกิก้อนดีกว่านะครับ <laughs> อย่าขายของไอ้ก้อนมึงอย่าขายของ <laughs> ณตอนนี้นะครับผมนะช่องผมนะครับมีชื่อเรียกแฟนคลับแล้ว สุดยอดใช่ไหมล่ะทุกคน <laughs> นะครับชื่อแฟนคลับของภูโลกิก้อนนะครับผมนั้นนั่นก็คือ ชาวก้อนนะครับผม ตั้งง่ายมากคำว่าก้อนนี้ก็มาจากคำว่าภูโลกิก้อนนั่นแหละนะครับผมนะเอาคำคำว่าก้อนเนี่ยเออนั่นแหละเอามาใช้นะครับผมนะเป็นชาวก้อนนะครับผมนะไม่ใช่ก้อนขี้ไม่ใช่ก้อนอะไรนะเว้ยเราจะเป็นครอบครัวก้อนที่แข็งแกร่งที่สุดใน YouTube Thailand โอ้เย่โอ้เย่โอเคนะครับเรามาเริ่ม twenty Facts About Me ของผมเลยนะครับผมเย่ผมนะครับชื่อจริงชื่อว่านายพชระจันงามนะครับชื่อเล่นชื่อว่าภูนะครับผมนะภูพ่อสำเภานะครับหรือว่าจะเรียกว่าหมีภูก็ได้นะครับผมผมเกิดวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พศ สองห้าสี่เจ็ด นะครับผมนะปัจจุบันนี้นะครับผมนะผมอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์นะครับผมนะเพิ่งผ่านวันเกิดผมมาไม่นานนี้นี่เองนะครับผมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะครับผมน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบสามจุดสาม กิโลกรัมนะครับผมนะณวันนี้นะทุกคนผมเคยอ้วนมากที่สุดนะครับ แปดสิบ กิโลกรัมนะครับ <laughs> จะบอกว่าตอนนั้นอ้วนมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเอ่อ insert มาให้ทุกคนดูนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนั่นคือหุ่นเมื่อก่อนของผมนะครับถ้าเทียบกับตอนนี้ครับ แหม บอกเลยว่ามีวิวัฒนาการเว้ยคุณผู้ชมคือตอนนั้นน่ะมันเป็นเอ่อหนึ่งเดือนก่อนที่จะวันงานจับมือนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็นะอย่างที่คุณรู้กันผมคามิปัญจิกรใช่ไหมแล้วตอนนั้นผมคึกอยากจะออกกำลังกายอยากจะไปเจอเขาอ่ะใน รูปร่างที่มันดีอ่ะมันไม่อ้วนนะครับผมโอ้โหตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมลงทุนมากเลยนะครับผมจะใช้เวลาหนึ่งเดือนตรงนั้นนะครับผมนะในการออกกำลังกายด้วยการวิ่งรอบสวนสาธารณะแถวบ้านของผมนะครับประมาณ ห้าหก รอบต่อวันนะครับผมนะผมทำแม่งทุกวันเลยนะครับผมนะมันจะมีบางวันที่ผมไม่ว่างมั่งนะครับผมนะแต่ผมก็ทำแทบจะทุกวันเลยนะครับผมนะในการวิ่งรอบสวนสาธารณะนะครับผมนะจนมาถึงวันงานจับมือนะครับผมนะน้ำหนักผมก็ลดไปมากเลยนะครับผมนะมันมันตอนนั้นถ้าจะทำไม่ผิดมันน่าจะเป็นเอ่อเจ็ดสิบแปดกิโลกรัมนะตอนนั้นมันเหลือประมาณเจ็ดสิบแปดแล้วนะครับผมก็ถือว่าโอเคผมโอเคเลยที่ผมลดมาจากหลักแปดสิบเนี่ยเหลือประมาณเหลือหลักแค่เลขเจ็ดแล้วนะครับผมนะเลขเจ็ดเฮ้ยนะเออถือว่าดีใจมากๆเลยนะครับผมนะมันก็นะนานแล้วนะครับผมนะตอนนี้ผมก็เรียนรอดอด้วยนะครับผมน้ำหนักผมก็ยิ่งลดขึ้นไปใหญ่นะครับผมนะจนณตอนนี้เจ็ดสิบสามกิโลกรัมครับผม ว้าวสุดยอดไปเลยครับคุณผู้ชม <laughs> ชื่อพชระนะครับผมนะไม่ใช่ชื่อแรกเกิดของผมนะครับชื่อแรกเกิดของผมจริงๆนะครับนั่นก็คือชื่อพัสธรนั่นเองนะครับผมนะชื่อพัสธรนะเป็นชื่อแรกเกิดของผมจริงๆนะครับซึ่งแม่เป็นคนตั้งให้นะครับผมนะแล้วก็มาเปลี่ยนที่หลังนะครับเนื่องจากว่าคำว่าพัสธรเนี่ยมันรู้สึกว่าเอ้ยมันดูเหมือนไม่ใช่ชื่อผู้ชายนะครับผมนะมันเหมือนเป็นชื่อผู้หญิงมากกว่านั่นแหละนะครับผมนะจึงทำให้ผมเปลี่ยนชื่อจากพัสธรเป็นพชระจันงามจนถึงทุกวันนี้นะครับผมผมเป็นคนกรุงเทพครับผมนะเกิดที่กรุงเทพมหานครนี่แหละนะครับผมนะแต่ว่าพ่อแม่ผมนะครับผมนะพ่อผมเป็นคนชัยนาทส่วนแม่เป็นคนบุรีรัมย์นะครับผมนั่นแหละนะครับผมก็เป็นลูกครึ่งอีสานนั่นแหละนะครับผมเป็นคนที่ชอบแมวมากๆเลยนะครับแมว เนี่ยนั่นแหละนะครับผมนะผมเป็นคนที่ชอบแมวสุดๆนะครับผมนะแทบจะเทใจให้น้องเลยนะครับผมนะเออนะผมรักสัตว์นี้มากๆเลยนะครับเอ็นดูกับมันมาก นะเวลาผมเห็นแมวเนี่ยผมจะชอบเข้าไปหยอกๆเล่นกับมันเสมอนะครับผมนะเออไปเล่นกับมันมันน่ารักทุกคนเออเดี๋ยวเราขึ้นภาพดีกว่า <laughs> คือเพื่อนผมแม่งแอบถ่ายไว้เว้ยเออแม่งมันแอบถ่ายตอนไหนแล้วแบบถ่ายตอนที่ผมเงยหน้าขึ้นมาพอดีโอ้เฮตายเถอะนะฮะสีที่ผมชอบมากที่สุดนะครับนั่นก็คือสีเขียวนั่นเองนะครับสีที่อยู่ใน background ช่องของเรานั่นเองนะครับผมนะเป็นสีอันดับหนึ่งในใจของผมเลยนะครับผมนะเออผมรักสีนี้มากๆนะครับผมนะรองลงมาเนี่ยผมจะชอบสีพาสเทลนะครับผมนะรู้จักใช่ไหมเออผมจะขึ้นภาพให้นะตรงนี้เลยนะครับผมนะสีพาสเทลมันจะประมาณนี้นะครับผมนะมันจะมีพาสเทลหลายแบบมากๆเลยนะครับผมนะเออผมรู้สึกว่ามันดูมีอะไรมากดีนะครับมันดูเออมีลูกเล่นอะไรเยอะดีนะครับผมนะสีนี้เนาะนอกจากนั้นนะครับผมจะชอบสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองนะครับผมนะเออประมาณนี้นะครับผมนะสีเหลืองเนี่ยเป็นสีวันเกิดของผมเองนะครับผมเกิดวันจันทร์นะครับผมนะแล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นสีที่อยู่คู่กับผมมา เนิ่นนานนะครับผมนะแล้วก็จะอยู่คู่กับผมไปตลอดเลยนะครับผมนั่นก็คือสีที่ทุกคนเห็นตรงเสื้อของผมณตอนนี้นะครับนั่นก็คือสีดำนั่นเองนะครับผมนะเวลาผมใช้ของแบบเวลาซื้อของใช้อะไรเงี้ยว่าจะเป็นซื้อโทรศัพท์อะไรอย่างงี้นะครับผมนะเมื่อก่อนเนี่ยผมจะโอ้โหสีดำสีดำตลอดเลยนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ผมก็เลือกแต่สีดำนะครับแต่ว่า iPhone นี่ผมซื้อมาเนี่ยคือมันไม่มีสีดำไงมีแต่สีเขียวนะครับเออถือว่าผมว่ามันก็ดีแหละสีเขียวก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับเอาเอาจริงๆนะเว้ยผมเป็นคนที่ชอบใช้ของเนี่ยแม่งจะต้องเป็นสีดำนะครับเออมันสวยอ่ะทุกคนเออมันมันทำไงได้อ่ะเออนะครับผมนะครับเป็นคนที่ชอบกินของเปรี้ยวมากๆเลยนะผมนะเช่นยำลาบน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยผมจะชื่นชอบเป็นพิเศษเลยนะผมนะของเปรี้ยวๆอะไรอย่างงี้นะครับยกเว้นยำมะม่วงนะครับเพราะว่าผมเกลียดยำมะม่วงมากๆนะครับมันเคยทำให้ผมขี้แตกมาทั้งคืนแล้วนะครับผมก็เลยเกลียดยำมะม่วงมากๆนะผมนะเป็นสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดนะครับผมเป็นคนที่ชอบเต้น cover มากๆเลยนะครับ <laughs> นะเผื่อทุกคนอาจจะยังไม่รู้กันนะครับผมนะแต่ก็นะใครที่ได้ดูคลิป reaction นะครับก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าผมเป็นคนที่ชอบเต้นอะไรแบบนี้มากๆเลยนะครับผมนะถ้าใครยังไม่ดูคลิป reaction นะครับผมปุ่มไอด้านบนตรงนี้เลยนะครับผมนะไปดูกันเยอะๆนะครับผมนะปั่นวิวกันเยอะๆ <laughs> นะเออผมเป็นคนที่ชอบเต้น cover เต้นนู่นเต้นนี่อะไรอย่างงี้มากนะเนื่องจากว่าตอนเด็กเนี่ยผมเนี่ยผมชอบไปเต้นตามงานปีใหม่อะไรพวกนี้นะครับผมนะมันก็เลยทำให้ติดตัวนะครับผมนะจากตอนเด็กเนี่ยมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับผมนะผมก็เลยแบบเป็นคนที่ชอบชื่นชอบในการเต้น cover อะไรอย่างนี้มากๆเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมกำลังศึกษาอยู่สายการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับผมนะกำลังจะขึ้นม ห้าแล้วนะครับผมผมเป็นคนที่เกลียดการคำนวณที่สุดในโลกเลยนะครับผมนะผมเกลียดคณิตศาสตร์มากๆผมไม่ชอบเลยนะครับผมนะอะไรที่แม่งเป็นตัวเลขแล้วแบบให้ผมต้องมาคำนวณเนี่ยที่เกลียดมากเลยนะครับผมนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ถนัดเรื่องแบบนี้เลยนะเรื่องการคำนวณเนี่ยผมกากมากๆเลยนะครับมันก็เป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมมาเรียนภาษาดีกว่านะ <laughs> เอออะไรประมาณนั้นนะครับผมไม่ชอบการโดนเปรียบเทียบมากๆเลยนะครับผมนะผมรู้สึกว่าการที่มนุษย์เราทุกคนเนี่ยยังไงนิสัยหรือทัศนคติของเราคนเราเนี่ยแม่งก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมนะหรือแม้แต่ความสามารถของแต่ละบุคคลนะซึ่งมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ชอบการโดนเปรียบเทียบมากๆนะครับแล้วก็จะไม่ชอบการโดนดูถูกด้วยนะครับผมโอ้ ชิบหายแล้วข้อนี้จะบอกดีไหมเนี่ยผมรู้จักหนังโป๊ครั้งแรกเมื่อตอนหกขวบหกขวบครับ โอ้ย my god ข้อนี้มันอาจจะจังไรสักนิดนึงนะครับตอนนั้นนะครับผมเล่นคอมแล้วนะครับก็เวลาไปดูหนังเนี่ยคือเมื่อก่อนนะผมจะดูหนังเว็บเถื่อนนะครับผมนะผมจะดูหนังที่เว็บเถื่อนอะไรพวกนี้นะครับผมนะผมก็เลยแบบไปเจอโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเออแบบที่แบบ <laughs> นั่นแหละนะทำนองนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ผมนะครับรู้จักเลยนะลองกดคลิกเข้าไปอะไรอย่างนี้ ก็นะตอนนั้นรู้จักทันทีเลยนะครับผมตอนเด็กนะครับผมเป็นคนที่ร้องไห้ง่ายมากเลยนะครับผมนะเวลาโดนผู้ใหญ่ดุว่าหรือโดนตีนิดๆหน่อยๆร้องไห้แล้วนะครับผมนะแบบแบบไม่ไม่ว่าจะทำอะไรแบบพูดอะไรแบบทำแบบให้แบบ เวลาพูดแบบในด้านลบๆอะไรอย่างนี้นะครับผมนะผมก็จะร้องไห้นะครับเมื่อตอนนั้นนะครับผมนะปัจจุบันผมไม่ได้ร้องไห้บ่อยแบบนั้นแล้วนะครับผมนะผมไม่ได้ร้องไห้บ่อยแล้วเด้อเนาะตอนนี้ผมเป็นคนที่มือไม้แข็งมากๆเลยนะครับก็คือเป็นคนที่ไม่ไหว้คนสักเท่าไหร่นะครับซึ่งมันเป็นเอ่อนิสัยหรือจะว่าว่าสันดานผมก็ได้นะครับผมนะมันเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับก็คือตอนเด็กเนี่ยผมแทบจะไม่ไหว้คนเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเอ่อรุ่นพี่อะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยไหว้ใครเลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ปรับปรุงตัวแล้วนะเออนะครับผมนะปรับปรุงให้มันดีขึ้นแล้วนะครับผมนะผมก็ไหว้เอ่อทุกๆคนแล้วนะครับผมนะเออนะมันประมาณนั้นผมเป็นคนที่ชอบดูหนังในโรงภาพยนตร์ มากๆเลยนะครับผมนะซึ่ง มากจริงๆนะเว้ยทุกคนมากจนผมแบบ ไปฝันว่าแบบอยากจะทำหนังสักเรื่องนึงอยากจะแบบขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับหนังเรื่องนั้นนะครับผมนะแล้วอยากจะสร้างหนังนะครับผมนะที่ครองใจแฟนๆชาวไทยทุกๆคนนะครับผมนะผมก็อยากแบบอยากจะสร้างหนังดีๆสักเรื่องอะไรประมาณนี้โอ้โหความฝันไกลมากเลยนะครับแต่ก็ก็อยากจะลองทำบ้างอะเอออะไรอย่างนี้นะครับผมนะชอบดูหนังจริงๆเว้ยทุกคนเออเพราะฉะนั้นแบบ inspiration มันจะมาค่อนข้างเยอะนะครับไอดอลในการทำ YouTube ของผมนะครับนั่นก็คือแบฮัก <laughs> นั่นแหละนะครับผมนะพี่กานต์พี่ซานนะครับผมตามพี่แกมาประมาณ สี่ถึงห้า ปีได้แล้วนะครับตั้งแต่สมัยแกทำ YouTube ต้นๆตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมนะผมตามพี่กานต์มาก่อนถ้าผมจำไม่ผิดนะผมตามพี่กานต์มาก่อนแล้วค่อยรู้จักพี่ซานทีหลังนะครับผมนะตอนนั้นผมดูคลิปพี่กานต์คลิปแรกนะครับก็คลิปเอ่อให้คนกอดวันวาเลนไทน์เออคลิปนั้นนะทุกคนจำได้ไหมทุกคน
แม่งเอ้ย
โอ้ยมันนานมากแล้วนะครับตั้งแต่สมัยช่องเก่าเขาเลยนะครับตั้งแต่พี่แกน่าจะยังไม่แสนซับเลยนะครับโอ้โหคิดถึงมากๆเมื่อตอนนั้นนะครับผมนะผมก็ตามมาตั้งแต่วันนั้นนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับทั้งสองคนนะครับแล้วก็ทั้งทีม bearhug เนี่ยก็ถือว่ามาไกลมากแล้วนะครับผมนะถึงทุกวันนี้เขาจะไม่ใช่ยูทูบเบอร์แล้วนะผมก็จะตามเสมอนะครับผมนะเมอไม่ว่าเขาจะไปทำอะไรผมก็จะติดตามอยู่เสมอนะครับผมนะเพราะว่าเขาเป็นกำลังใจของผมจริงๆนะครับที่ทำให้ผมทำ YouTube จนมาถึงทุกวันนี้ได้ นะครับผมก่อนผมจะมาทำ YouTube นะครับผมนะผมเป็นเด็กที่ติดเกมมากๆเลยนะครับแทบจะเล่นเกมนี่แบบทั้งวันทั้งคืนเลยนะผมนะวันละหก เจ็ด แปด ชั่วโมงเลยนะครับโอ้โหซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะครับผมนะผมก็เสียเงินเติมเกมนะครับผมนะรวมทั้งสิ้นเกือบหมื่นเลยนะครับผมโอ้โหมันเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะครับโลกิก้อนมาจากอะไรนะครับซึ่งคำว่าโลกิก้อนนี้นะครับผมนะคือมันเป็นคำที่ผมเอามารวมกันนะครับคำว่าโลกิเนี่ยผมก็เอามาจากคำว่าโลลินะครับซึ่งผมเป็นคนที่ชอบโลลิคอนมากๆเลยนะครับผม ว้าว <laughs> ไอ้คำว่าโลลิคอนเนี่ย แม่งมันจะดูน่ารักเกินไปหรือเปล่าวะเออแล้วเราก็แบบลองหาคำที่แบบเอ้ยเราชอบอีกคำหนึ่งนะครับนั่นก็คือคำว่า dragon นะครับที่มันแปลว่ามังกรนะครับผมก็เลยเอาคำว่าก้อนเนี่ย ด้านหลังคำว่า dragon เนี่ยเอามาต่อท้ายกับคำว่าโลลิคอนนะครับมันก็เอ้ย เอ้ยมันมันก็ยังดูน่ารักอะโลลิคอนมันก็แบบโอ้ยมันน่ารักมากๆเลยอะจนผมนะครับเป็นคนที่ชอบตัวละครตัวละครหนึ่งนะครับผมนะใน Marvel นะครับมากๆเลยนะครับนั่นก็คือโลกินะครับอุ้ยแม่งบังเอิญมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมแบบเป็นคนที่ชอบดูแบบ เอ็ม ซี ยู อะไรอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่า comic นี่ผมไม่ไม่ได้อ่านนะเออนั่นแหละนะผมก็เลยเอาคำว่าโลกินี่แหละเออแม่งเข้านี่ว่ะโลกิก้อนเออนั่นแหละนะครับนั่นคือความหมายของคำว่าโลกิก้อนนะว่าได้มาได้ยังไงก็จบกันไปแล้วนะครับผมนะสำหรับ twenty Facts About Me นะครับผม Yes ในที่สุดผมก็ได้มาทำคอนเทนต์นี้สักทีนะครับผมนะทุกคนจะได้รู้จักผมให้มากขึ้นเลยนะครับผมนะผมก็หวังว่าทุกคนจะรู้จักผมมากขึ้นนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะซึ่งเราก็แบบอยู่บ้านใช่ไหมเออเราก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะครับผมนะเออก็เลยไป search หา YouTube ก็เจอคอนเทนต์นี้นะครับผมนะแล้วก็เพิ่งนึกได้นะครับว่าตัวเองยังไม่เคยทำเลยนะครับก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นอะไรนะผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel นี้ด้วยผมอย่าลืมกดกระดิ่ง กิ้งกิ้งด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
Walking down the street and you hear that heavy beat, can't help but walk your feet down all the way till you meet people laughing and dancing all night long, and through the flashing lights, see the band playing their old song, and you.